แกเก่งมากเลยตอนนี้
ใจเย็นน้องใจเย็นไม่เป็นไรน้องใจเย็นนะ
ถึงว่าตอนนี้หนูไม่รู้แต่ว่า
ไม่แต่พี่เขาก็ไม่น่าผลักแบบนี้อ่ะ
คุณแม่เขาเดินกลับไปมาใจเย็นใจเย็น
พี่สาวผมไง
เข้าใจบ้าเข้าใจแต่ว่าผมดูนานแล้ว
คุณตำรวจ
ผมเห็นยืนคุยกันนานแล้ว
เก่ง จังคุณไปทำผิดจะคนหรอก
คุยกันนานแล้วทำไมคุยไม่รู้เรื่องพวกเรากำลังกินเหล้าอยู่คุยกันรู้เรื่องไหม
เก่งแบบแผลเขาเลยว่าเออแม่ไปขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุมกันถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ย
เจ้าต้องกิน
ใครเป๊ะหลุดหลุดไปผมจะฟ้องคนนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเก่งข่อยสิพาญาติข่อยไปฟ้องหาคนที่ยิงลูกเขยข่อยตายอยู่
โดนบุกจับค่ะ อยู่ที่บ้าน
เจ้ากลางเอาปืนออกมาแบบนี้
อยู่อำเภอบัวลายโคราช นั่งอยู่เฉยๆกันก็มีรถคันนี้ เข้ามา แล้วก็มาบุกจับ มีอาวุธด้วย มีอาวุธด้วย
คนละเลี้ยงกับจานถือว่า
นั่งกันงงๆ โดนจับแบบโง่ๆเลย ไม่รู้อะไรเลย
แค่ไปมานี่ว่า
ตามเสียงของความแค่นั้นแหละ ว่าเสียงกับไปเงี้ย
ไม่พี่สงสัยแค่คนนี้คนเดียวเหรอคะ ต้องต้องแค่คนนี้คนเดียว ไปเยี่ยวให้เขาไป จะได้จบๆเลย
ไม่หรอกมันมีคดีอยู่แล้วไงเน็ตเขาก็เลยแค่สงสัย
อ๋อ
ที่เข้าใจ
คดีอะไรเสพใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าแค่เงียวซื้อกับว่าอนุโลมถึงน้ำมันน้ำกี่แต่บักเดียวบักโง่
เมื่อกี้อะคนนี้ตำรวจคนนี้ผลักพี่ผู้หญิงคนนี้ผลักกระเด็นเลย
แล้วมีรายงานเข้าไปว่ามี เหตุอันควรเชื่อ
มันเบาดีนะแต่พี่คนนั้นน่ะเบาบ่ดีเราแถมแบบ
ก็คือว่าคือขอความร่วมมือเถอะน้องนะ
อันนี้ก็ไปทำงานเนาะก็มามือว่าน
เออนะขอความร่วมมือนะ ถ้าน้องยังดื้อไม่ให้ความร่วมมืออย่างนี้
ไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้บนรถก็มีตอนนี้
พี่รับรองว่าไม่มีอะไรแน่นอน
เอานายไปเอานายไปตรวจ
อยู่บ้านงานแต่งค่ะ บ้านงานแต่งอยู่โคราช
เอาไปมาข่อยเงี้ยวอีกพร้อมแล้วข่อยไป
นั่งกันเฉยๆ นั่งเปิดเพลงกัน แล้วมีตำรวจคนนี้
ยืนถ่าย
แสดงความใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
ที่เขามาตามที่เขามาตามอำนาจนะ
ยืนดูตั้งนานแล้วยืนดูคุยไม่รู้เรื่อง
คนนี้อ่ะผลักพี่ผู้หญิง
ถ้าน้องเนี่ยแสดงว่าน้องน้องไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยมันจะเป็นคำสั่ง
ไปเที่ยวมาก็จบ
เอานี่
เที่ยวมาแค่นั้นแหละ
ถ้าเที่ยวไป
คนอื่นไม่ต้องไปเกี่ยว
ขับรถไป จับผมเลยผมบอกปากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างกันคนละเคสกันน้องเข้าใจผิดนะคนละอย่าง
ขอขอมาปุ๊บผม
ผมไม่ใช่ว่าผมมาจากที่ที่เดียวเนาะ
ตื่นมาเมา
เคสนี้เนี่ยเขาให้ตามตรวจสอบพฤติการบุคคลที่มีภาวะเสี่ยง
ไม่โง่ไม่ไม่ไม่ครับ
เอ
จะเยี่ยวได้ไหม
ใช่เขาผลักผู้หญิงค่ะพี่ผลักพี่ผู้หญิงคนข้างหลังคนนี้
หลักการทางกฎหมาย
เพราะเมื่อกี้เขาเขาเขาด่าพี่ผู้หญิงคนนี้กับแม่
โอ้ยแค่บัตร
แล้วตำรวจคนนี้เขาก็ผลัก
ใบเอกสาร
ฟังฟังดีๆแค่บัตรปวสเกินพอแล้ว
นี่นะครับ ผมขอตานกไอ้นี่มาผม
หาตาเงี้ยออก
ถ้าเยี่ยวปุ๊บจบเลยอย่างที่แม่พูดเนี่ย
บักเนกก็คือเนาะ
น้องคุณไม่เกี่ยวข้องเขาได้เสียมาไหมพี่ถามจริงว่าเสียมาไหม
ถ้าเสียผมเสียดิ
นั่นมีเศษ
คือมันก็มีวิธีการที่กระบวนการมันอยู่พี่ไม่ได้พี่มาดีพี่มาตรวจสอบตามทางที่ทางราชการส่งมา
เอออย่างเงี้ยนี่เสียครับ
ไม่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 ใช่เฉพาะบ้าน
เชื่อดิไปทุกที่
บนรถก็มี
พี่คุยดีพี่คุยด้วยเหตุผลพี่คุยด้วยเหตุผล
บนรถก็มีจะดูไหมบนรถก็มีอยู่ที่รถก็มี
แม่ก็สบายใจพี่
ไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้บ้านเดียวบนรถก็มี
ตายบ่บายกัน
เข้าใจไหม
ว่าบักนี่มัน
เออไม่ใช่บ้านนี้บ้านเดียวเนาะ
กับมันคักหลายมันมันจังเดียว
เสียหลายรอบแล้ว
มันเป็นแต่มาบ้านนะ
แม่บอกมึงแล้ว
แล้วเยี่ยวได้ไหมตอนนี้
เอางี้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 
นี่งั้นไปเยี่ยวโรงพัก
คุณแม่คุณแม่เอางี้
เดี๋ยวผมไปเองเหรอ
เอางี้เพื่อความสบายใจตรวจสอบ
อันนี้
มีหรือไม่มีไม่เป็นไร
เข้าใจ
เดี๋ยวถ้าถ้ามันมันมันตรวจไม่ผ่านจริงๆเดี๋ยวญาติค่อยพาไปก็ได้
อ่า
เอางี้ดีกว่าไหม
อ่าอ่าโอเคงั้นพวกหนูโอเค
ให้ไปรายงานตัวเฉยๆสัญญาว่าผมจะไม่กลับ
โอเคค่ะงั้น โอเคโอเค ถ้าแบบนี้โอเค
เดี๋ยวไป
ถ้าเจอ
ตกอยู่ตรงนี้
ถ้าเจอก็ผม
แต่ว่าถ้าตรวจเจอนะคุณแม่ครับ
ไปไม่งั้นเดี๋ยวเขาเอากลับไปนะ
โรงพักมึงสิอยู่กับพี่น้อง
เออ
เสียเอาไปเอาไปเองนี่ไปไม่ได้ดอก
โอ้แล้วมียังไงเนี่ย
ไม่ยอม
ดอกแต่คือความหมายคือแบบ
เขาก็แบบโนบนอบเนี่ยเขาไม่ยอมไอ้เขาหัว
มาก็มาตรวจฉี่หนูก็เลยงง
ถ้าไม่ให้ความร่วมมือ
ตามหน้าที่ได้ไง
ผม
เวฟเวฟมาเร็ว
ผมก็มาผมก็มีอำนาจผมถึงเข้ามาไม่มีอำนาจผมเข้ามาได้ไง
มานี่
แม่มาฟังนี่ก่อน
ไม่ใช่งานแต่ง
ไอ้เหี้ยเดินเข้ามาแบบงงๆอ่ะ นั่งเปกันแบบโง่ๆเลยเมื่อกี้
เป๊ะเข้าใจปะ
มันมีว่าแค่แต่ว่าผมไม่สามารถบอกใครได้ แล้วในรถมันก็มีอยู่ชุดหนึ่งมันก็มีอยู่ชุดหนึ่งต่างหากนะแต่ตอนนี้
ก็คิดแล้วแหละ แต่ว่ามันก็กำลังจะกลับแต่ความหมายคือแบบว่า
จะกลับกรุงเทพใช่ไหม
พรุ่งนี้พวกหนูอะกำลังจะกลับกรุงเทพวันนี้เลยค่ะ
มันก็มีสายอยู่นั่นแหละ มันถึงรู้ว่าน้องอยู่ตรงนี้อะไรยังไงนะตรงนี้ยังไงก็ให้น้องกล่องน้องชายไปตรวจดูถ้าเจอยังไงก็ให้แม่พาไปรายงานตัวที่นั่นก็ได้
อ่า ถ้าแบบนี้อะโอเค แต่เมื่อกี้อ่ะเขาทำไม่โอเค เขาเขาด่าแม่แล้วเขาก็ผลัก ผลักพี่ผู้หญิงอ่ะ
ผมก็ไม่อยากให้มันอะไรอย่างนี้หรอกนะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงให้พวกเราช่วยกล่อม
โอเคโอเค ถ้าแบบนี้อ่ะ
ไปน้องไปกล่อมน้องแต่ว่าขอนิดนึงน้อง
อันนี้ก็คือพี่เขย
พี่เขยใช่ไหม
ใช่
ขออันนี้มาคุยกันขอเวลาเขาให้ดูด้วยนะเออก็เดี๋ยวตรวจมันจะดูชัดเจนแต่น้องปฏิเสธพี่สาวก็ยังสงสัยน้องชายตัวเองอยู่นะไปดูนี่
ขอความร่วมมือหน่อย
ไปไป
นะ
ไปไปจะได้จบจบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมก็จะไปเนาะมามา
ผมผมสัญญา
อันนี้เป็นน้องสาว
หนูอ่ะเป็นเพื่อนของพี่พี่ของคนนี้อะค่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วหนูมางานแต่งเขากำลังจะกลับวันนี้เลย
เอาน้องมา
วิธีการง่ายที่สุดครับ
มึงอยากอยู่กับพี่น้องหรือว่ามึงเจ็บไปคนเดียว
เออตรวจเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญหา
บอตาโตนะตรงยางเขามานี่
ไม่ต้องไปเลยหรอกเหี่ยว
ตามนี่
เขาสิเอามันไปได้นะมันเห็นเดี๋ยวนี้นะ
มาเหี่ยวมาเหี่ยว
ก็คือเขาเรียกว่าจบไม่ต้องคิดหนัก
อยู่เด้อหนัง
เออมาเหี่ยวก่อน
สั่น
มีไอสามารถพาไปได้เพิ่นบ่ได้เอาไปเลย
ไปตามที่นายแพทย์อธิบายอธิบายให้เข้าใจแล้วเนาะน้องเนาะ
แม่งเฮ็ดได้กูแหละกูอะ
เออเดี๋ยวเอาไปก่อน
เวมาต้องเข้าไปน้ำมันอ่ะ
ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นจนจบนั่นแหละแค่นี้ก็พอแล้ว
การันตีการันตีให้ไม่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 เอาตัวเลยผู้กองไม่เอาตัวเลย
เราพักแห้งเลยเนาะวังหันนี่
เออนั่นแหละ
บักหานี่เว้าบ่ดีเลย
โอเคอ่ะ
สนตีนแห้งพักแม่น้ำเด้วังหัน ยังบอกว่าพาตัดอยู่
ไม่ใจนะอย่าไปคิดมากนะครับนะขออภัยด้วยในส่วนอะไรต่างๆที่มัน
ก็ไม่เป็นไรก็มีวิดีโออยู่ก็ถ้าพี่ฟ้องมาพวกหนูก็ฟ้องคืนก็แค่นั้นแหละก็สู้กัน ว่าอันไหนที่มันจะแบบ
ไม่ฟ้องไม่อะไรหรอกครับ
เราเราก็ฟ้องได้
เพียงแต่หนึ่งการเข้ามาของเราเนี่ยไม่ได้
พวกหนูอะตกใจเมื่อกี้เพราะพวกหนูอะ
ไม่พี่ตกใจนะพวกหนูนั่งกินเหล้าอยู่
ตกใจจริง ๆ เพราะว่านั่งกันอยู่แบบ
บ้านพี่เคยกินบ้านพี่เคยกินไหม
เข้าใจเข้าใจ
ถูกไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
แล้วหนูไม่ได้เรียนจบป .หก นะคะ ขอโทษที่หนูมา
ครับ
น้องวิธีการนี้นะครับนะวิธีการฉีกฉีกเสร็จปุ๊บมันจะมีไฟนะวิธีการอย่างนี้นะครับเอาจุ่มลงประมาณนี้นะจุ่มมาเสร็จปุ๊บผลก็จะระบุผลบวกผลบวกกับผลลบนะครับนี่น้องฉีกเลยเพื่อความบริสุทธิ์ใจนะฉีกแล้วก็ไปไปไปทดสอบเลยนะทุกที่มาดีมาแค่ขอดูผลเฉยๆแล้วก็จะไม่เอาตัวอะไรไปทั้งสิ้นนะแต่ก็จะบันทึกไว้ว่าเจอไม่เจอ
แจ็คไปโลด
เออนะ
นี่แม่เพื่อจะแจ็ค
อ่ะแยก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 น้องไปฉี่มาแล้วก็เอามาทดสอบตรงนี้เลยนะแค่นั้นเองฟังที่ที่แนะนำวิธีการที่ถูกต้องที่ดีที่สุดนะครับนะผมไม่เอาตัวไปแน่นอนคุณแม่ไม่เอาตัวไปแน่นอน แต่ว่าคือผมต้องการทดทดสอบผลเท่านั้นเองสบายใจได้ น้องก็ไปทำงานปกติไม่มีอะไร แค่นั้นเอง
ไปเร็วจะได้จบจบ
แก้วเอาแก้วญาติเลยครับเดี๋ยวจะหาว่าแก้วตำรวจอย่างนี้เอาแก้วญาติที่คิดว่านี่เลย
บ่บ่ไปเสร็จแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ตา
นี่ละ
แก้วอยู่นี่ไหม
กลับก็บ่กลับไล่กลับก็บ่กลับ
เอาเอาแต่มันสบายใจ
พวกพี่จะไปแบบจะกลับไปหรือจะนั่นแหละ ก็จะสู้กันก็อ่ะหนูก็สู้ก็ไม่รู้
มันไม่มันไม่ใช่เรื่องอะไรขนาดนั้นหรอกครับนะคือพวกผมก็มาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยก็เหนื่อย
ไม่ยอมอ่ะ
เออนะ
ไม่ยอมพูดเลย
ไปสิได้แล้วแล้วตา
นี่แต่ของของไอ้น้องไหนไม่รู้เนี่ย
มันบ่มีคนสูบยา
นี่ไม่รู้หรอก
แต่คือเมื่อกี้
คือแบบพี่เขารุนแรงมากเลย
ใช่เจ้าทายวิดีโอไว้ยุ่นบอกอืมตอนนี้หลักฐาน
ไม่พี่เขาก็ยังบอกดีนะ อันเนี้ยพี่โอเคมากแต่ว่าเอามาเถอะ
หัวหน้าพี่อะ
เนาะเนี่ย
หรือว่าใครก็ได้ที่ใช้กำลัง
พี่ไม่ได้เข้าข้างนะถ้าเขายินยอม
แล้วยิ่งมีป้ายมี
ตอนนี้เนี่ยก็จบไปแล้วพวกผมก็ได้กลับไปแล้วไม่มีอะไรนะ
แต่กูแจ้งก็ไปเลยกูมาขับ
อ่ะให้ความร่วมมือเสร็จแล้วก็จบแล้วนะ
เอาออกมาเอาออกมาไม่ใช่ละ
เนี่ยถ้าไม่ให้ความร่วมมือมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เอากันเดี๋ยวเร็วที่จะได้นั่นตามตามไป
พวกน้อง
โดนบุกจับค่ะพี่เอก
ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยเขาเขารู้พฤติการว่า
นั่งอยู่
ได้อะพวก
นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย เขาก็เดินเข้ามา เขาขี่รถมา มาตำรวจกับห้าหกนาย
ไม่ได้บังคับอะไรเลยนะไม่ได้บังคับให้ทำ
มาขอตรวจฉี่
นะคะพี่
เพราะว่าเปิดเพลงดัง ไม่มีหมายค้นค่ะพี่ ขอแล้วเมื่อกี้นี้ ไม่มีหมายค้นอะไรเลยพี่หนึ่ง
มีใครว่าง
ตกใจกันเลย
วิธีการที่ดีที่สุดนะครับคือแค่ประสงค์อยากจะให้แค่ว่าผู้มีกลุ่มเสี่ยงนะให้เลิกจากวงจรนี้นะเราต้องช่วยกันนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ยยาเสพติดเนี่ยมันก็นะจะยิ่งระบาด
เอาไปเบิดในยาเสพติดก็แต่ว่ากันยึดกันแหละเอาไปโลดเบิดเบิด
พวกผมเนี่ยก็การันตีให้เลยว่าถ้าถ้าถึงจะเจอเนี่ยก็ก็ก็ไม่เอาตัวไปนะแต่แต่จะมีข้อมูลนะครับ แล้วก็มาส่งตรวจว่าว่า
เหนื่อยนะพี่
อะไรยังไงไหม
ไม่ใช่หนูไม่เคยใช้นะวิธีพี่พูดอย่างพี่อะแค่มีหลักฐานแค่นั้นแหละ พี่จะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งเลยเชื่อหนูดิ
ก็ไม่เป็นไรครับก็คือแล้ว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 แต่น้องนะ
แบตหมด
ถ้าสมมุติว่ามันไม่ผ่านพี่ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวคุย คุยกันก่อนนะคะ ขอคุยกันดีๆก่อน ค่อย ค่อยเอาน้องไป
พวกผมมาดีอยู่แล้วนะมาดีอยู่แล้วไม่มีปัญหา
เอานี่จ้ะ
อ่าแนะนำวิธีการทดสอบอ่า มาไอ้ตาเนาะตาตามาดูผลตรวจตัวเองเลยเออเออโอเคเนาะดีมากดีมากเนาะมันไม่มีอะไรหรอกเราพี่น้องกัน
มันเมาเหล้าอะหลานบอกว่ารู้เรื่อง
เออใช่ผมเข้าใจคุณแม่พอดี
กันกระสุนมาคักว่าแน่พวก
ไม่ต้องจุ่มเลย อ่าตรงนั้นแหละ
โอเค
เป็นนี่ยาเสพติดเป็นสีใด
มันจะขึ้นอยู่แค่ขีดเดียวครับ
เมาตื่นเลย
เป็น
เดี๋ยวเอาเนี่ยก็ฝึกก็ฝึกได้ใช่ไหมเราไม่ฝึกได้ใช่ไหม
ไม่ใช่จากใคร
เดี๋ยวเจ้าเลยเจ้าเลย
แขนเหี่ยวบ่
ไม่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 ครับ
ถ้าเป็นสองขีดนี่คืออะไรคะ
ท้อง
หอย
มีมีแก้วนั้นไหมมีแก้วไอ้พลาสติกใส่เราไหมเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดมันจะเจ็บ
สองขีด
เอาเดี๋ยวเยี่ยวใหม่
ท้องไง
เอาเอาแก้วเรามาแก้วใส่เรามา
มันนี่ยัง
เอาขอเป็นเอาขอเป็นภาชนะของที่ทางบ้านได้ไหม
ได้
ได้
อ่ะโอเค
ได้
งั้นเอาเป็นภาชนะทางบ้านดีกว่า
อันนี้มันบ่พอดีครับ
พี่ต้องการแค่ให้มันอยากได้เหรอแล้วไม่งง
เหี่ยวเหรอเดี๋ยวว่างหัน
เอาอันนี้ขีดใหม่เดี๋ยว
แสดง ก็ประหยัดที่ได้อีกนะ
นี่นี่เยี่ยวข้างนอก
นี่ทางนอกเนี่ยดีน้องเลย
เยี่ยวนี่นะครับน้องมันเป็นที่บ้านผม
นู่นไปหลังยุ้งไปน้องไปหลังยุ้งเลย
มันเหี่ยวมันแก้วมันนี่ผมยังเปิดด้วยเบิ่งอยู่แค่ดีกว่านี้
รีดออกมา รีดเหี่ยวออกมา
เปลี่ยนเหี่ยว
ผู้ใดมันชิวสองรอบ
เอานี่เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีก
นู่นไปกับแม่
ไปกับแม่ไปกับแม่เลย
ขี่ใส่พร้อมพูด
ไปกับแม่
มีมือจังใดเป็นคือจังมือจังใดมีบ่
บ่มี
อัน
อยากได้ไหม
อันนี้นะคืออย่างไอ
ผมพูดเยอะเลย
อ๋อ เพราะว่าอีกอีกขีดหนึ่งนี้มันเป็นจืดๆเหรอคะ ก็เลยว่ามันใส่น้ำอ๋อ
เดี๋ยวคือปกติเนี่ยคือหนึ่ง
ปกติขึ้นกี่กี่กี่ขีด
เดี๋ยว การฉี่จะยังไงก็ช่างมันจะมีการเฝ้า
ค่ะ อ๋อ
เฝ้าในการตรวจผู้ต้องสงสัยนะซึ่งซึ่งซึ่งแม้แต่ตัวเราเองต่อให้เป็นพี่สาวหรือเป็นญาติหรือเป็นแฟนก็ช่างบางทีเขาไปเสพไว้แล้วไป แต่ถ้าเขาเสพมาเนี่ยยังไงเขาก็ไม่บอกเราหรอกถูกไหมคือลักษณะมันมันมันเหมือนเราหลงมานะครับนะ
อ่ะมามา
แค่นั้นเองเออเนี่ยมาที่นี่เลย
บริสุทธิ์ใจเลย มีไม่มีก็ไม่เป็นไม่มีก็ไม่เป็นไรพวกผมจะได้ลบข้อมูลออก ลบข้อมูลจากสารระบบว่าเออมีต้องมาตรวจสอบคนนั้นคนนี้เออ
นะครับให้ดูน้องดูน้องถ่ายดูได้เอาคนละอย่างกันคนละสีดูนะเออถ้าไม่เจอนั่นเอง
ถ้าถ้ายิ่งไม่มีก็ยิ่งบริสุทธิ์ทุกที่ก็จะลบข้อมูลลบอะไรออกทั้งหมดเออไม่ต้องมานี่กันอีกก็คือตัก
แค่นี้
ไม่เกี่ยวข้องเออ
ตามเมียเนี่ยป่ะนี่
เออเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่ซื่อๆเดี๋ยวมันก็ได้กลับแล้ว
มันเมาน่ะล่ะมันบอกว่ารู้เรื่อง
มันน่าหมุนได้ตื่น
เลยมาแล้วจะฟ้องนี่ก็ตะกอนแล้ว
สองขีดนี่ท้องบ่
อืมถ้ามันตัวตรวจท้องอะมันท้อง
ผ่านไหมครับ หรือว่าไม่ผ่านแบบนี้
ตอนนี้ขึ้นกี่ขีดเห็นไหม
สองขีด
อ่าสองขีดก็คือมีผลเป็น negative คือผลเป็นลบ
ผลเป็นลบก็คือไม่
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
ผมไม่มีแต่ว่าตัวตัวนี้ตรวจมาตรวจเมทแอมเฟตามีนก็คือยาบ้าโดยเฉพาะนะครับนะอ่า
แค่ยาบ้าอย่างเดียวเหรอ
ไม่มีก็คือไม่มี
ยาบ้ายาไอซ์ตรวจได้ตัวนี้สามตัวตัวนี้นะครับเนาะ
ไม่ชอบการ
ไม่แต่พวกพี่พูดดีครับแต่ว่า
พวก พี่พูด
ใช่ใช่แต่เขาอะ
คือเหมือนมาข่มขู่พวกหนูเลย
ยังไงก็ตรงนี้คือที่ไม่ได้เข้ามาโดยว่ามันมีข้อมูลมันมีอะไรมา
หมดเรื่องพวกหนูอะตกใจเด้อวังหันนะเด้อ
ถ้าอย่างพวกผมเนี่ย
ไม่แล้วมันมั่นใจหรือว่า
แต่ว่าถ้าแบบมาอย่างนี้มามาได้
เอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวพี่บอกวิธีการง่ายๆที่สุดนะ
อ่า
เข้าไปที่ Google กดอำนาจเจ้าพนักงานปปส
ค่ะ
นะครับเจ้าพนักงานปปสเขาจะระบุว่ามีอำนาจทำอะไรบ้าง
อันเนี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดตำรวจเฉยๆมา ถ้าไม่มีบัตรปปสถ้าเราอยู่ในบ้านไม่ไม่สามารถให้
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาอาจจะใช้เขาอาจจะใช้อำนาจตามปวิทยาอะไรอย่างแต่พวกพี่ทำงานเกี่ยวกับยาเสพติดใช้อำนาจเจ้าพนักงานปปสคือสามารถเข้าไปที่ Google มันสามารถจะบอกทุกอย่างเลยนะครับบอกทุกอย่าง
ไม่ต้อง Google หรอกพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
ไม่แต่
เออได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปปสไปเคลียร์กับเขาเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือเขายังไม่นี่
ไม่เป็นไรก็คืออธิบายให้ฟังส่วนส่วนจะเอ่อรับฟังหรือไม่รับฟังเนี่ยผู้กองก็ขออนุญาตอธิบายให้ฟังเนาะเออมันมีขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่นะครับซึ่งเราพยายามใช้แนวทางที่ละมุนละม่อมที่สุดนะที่ง่ายที่สุดขอความร่วมมือขอความร่วมมือนะเออนะ
ไม่พี่เขาก็พูดดียอมรับ แต่ว่าพี่คนนั้นเหมือนมาข่มขู่พวกหนูก็ต้องถ่ายมาถามหนูอีก
โอเคนะ
ว่าถ่ายทำไมพวกหนูก็ต้องถ่าย
ใช่ไหมก็ตามนั้นแหละค่ะ
โอเคเอาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคยังไงนะครับ
ได้เลยค่ะพี่
ไม่แต่เรามีสิทธินะ เรามีสิทธิ์ถ่ายถ้าสมมติว่าเขา ถ้าสมมติว่าเขายัดยาอะไรแบบนี้อ่ะแต่จริงๆแต่จริง ๆ เขาต้องบอกพวกเราก่อนเนาะเพราะว่าอันนี้เดินเข้ามาไม่รู้ว่าจะยัดยาหรืออะไรหรือเปล่า แต่บักนี่กันลุกล้นจนมาคือแฮง <laughs> บักนี่ลุกล้นแฮง
ยังไงไหมฟังยังกูสิบ่รู้ฟังเว้าฟัง
มึง
พอพอ
มึงมาก็เห็นให้แม่สบายใจเลย กูบอกเลย
ไปเองหรอก